เปิดเกมมาน่าสนใจดีนี่สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Inky's Sleep นะครับหรือว่าการหลับไหลของน้องอิงกี้นะครับนะเกมนี้เป็นเกม Puzzle นะครับนะที่พูดถึงเรื่องราวของน้องแมวดำตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าอิงกี้น้องแมวตัวนี้นะครับก็เล่นตามกิจกรรมน้องแมวทั่วไปในบ้านของตัวเองและพอเหนื่อยก็มานอนปัญหาคือควรจะนอนหลับไหลไปแล้วก็พบเห็นเรื่องราวความฝันตามปกติของตัวเองแต่วันนี้ครับเมื่อหลับไปฝันที่เจอสิ่งที่เห็นหรือเรื่องที่เป็นมันไม่เหมือนเดิมนะครับนะความสยองขวัญเริ่มขึ้นนะครับจากจุดนี้เมื่อน้องอิงกี้หลับไปนะครับนะก็เห็นว่าปัจจุบันเป็น demo นะเวอร์ชันที่ผมเล่นนะครับนะการหลับไหลของน้องอิงกี้ ว้าวเกมมันดูมีของว่ะ อืม แสดงว่าเกมไม่ค่อยเล่าด้วย dialogue นะครับเล่าด้วยภาพอย่างเดียว โฮ่ ขวาเดิน ซ้ายเดิน ขึ้นไม่ได้ลงไม่ได้ก็ต้องไปไหนไปขวาสุดปะ โอ้ โอ้มันดูเปิดเกมมาน่าสนใจนะถ้าคุณใส่หูฟังดูนะครับผมว่ามันจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะผมใส่หูฟังแล้วรู้สึกเสียงมัน surround ดีมากเลย เย้ย ไถนานประตูออกเลยอืม น้องแมวหางยาวตัวดำตาขาวเหมือนเล่นลิมโบ้นะครับ แต่ว่า เฮ้ยมันทำมาดูดีนะครับนะพูดไปเสียงมันตัวอะไรสักอย่างไล่มาจากข้างหลังเลย เสียงเหมือนมีสักอย่างไล่มาทางซ้ายนะครับ กูหยุดรอดิมีไหมถึงจุดนี้ อืม แน่นอนครับซีเหล็กสีแท่ง อันสามหักตรงกลาง เงาสักอย่าง รู้ว่าเห็นครับแต่ต้องบรรยายให้ได้ยิน <laughs> จะได้ไม่เหงา ทุกอย่างมันแบบ ไม่ค่อยจะคัดไวเท่าไหร่นะครับแล้วคือต้องเข้าไปปะ ต้องเดินกลับเหรอเอ๊ะแล้วฉันจะต้องยังไงต่อมีเพียงซ้ายและขวา มีกูว่าแล้ว <laughs> แม่งทางแม่งคดเคี้ยวเลี้ยวรถหดหาย เขาว่าแมวเหมียวถ้าตกมาจากที่สูงน้องสามารถลงมาสี่ขาแล้วก็ soft landing ได้ ถ้าสูงพอนะครับ นี่ไง หรือเปล่า ออกแนว Q Escape แล้วครับ โอ้มีรู เหมือนเล่น Cube Escape สินะ แต่เป็นห้องเชื่อมไปเชื่อมมาเพื่อแก้ปริศนาไปเรื่อยๆละมั้ง ผีเสื้อดักแด้ อะไรสักอย่างที่กิ่งไม้แล้วก็ก้อนดำๆ น้องหันไปมองก็นะครับ พูดไปสังเกตเห็นไหมน้องหันหัวเข้าไป น้องอิงกี้ น้องสีหมึกใช่ไหม แล้วก็ กดกระโดดเหรอ น่าจะเป็น combination นะครับของภาพสี่ภาพ หนอนกลายเป็นดักแด้ ออกมาจากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อป่ะ สอง สี่ สาม หนึ่ง เอาลองดูซิ สอง สี่ สาม และหนึ่ง โฮ้ นึกว่าก้อนตกมีประตูงอกมาอีกอันโทษทีตัวผมบัง เอาเป็นว่าปริศนาไม่ได้เข้าใจยากนะครับ ทุกอย่างมันใช้ ความรู้พื้นฐานใช่ไหมครับ แล้วก็ความเข้าใจ เพราะบางเกมคนเล่นไม่ทำไมพอเจอกระจกน้องหันไปมองวะ หลังกระจกบานนี้มีอะไรปะวะ หลังหน้าต่างบานเนี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ เพิ่งรู้ว่าก้อนมันแดงสดขนาดนี้นะครับ โอ้ไม่ โอ้กับดัก <laughs> It's a trap มันควรจะเป็นก้อนเราต้องเป็นคนตีให้มันไหลนะครับ ประตูซ้ายกูหายด้วย ถ้าเข้าใกล้แล้วมันหนีป่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห กูรู้เลยว่าปลายทางกูโดนเคี้ยวหัวแน่ๆ โอ้โห ดูก็รู้ว่ามันต้องมี something in the box แน่นอน คุณว่าคุณวิ่งทันไหม อ๋อ ประตูมิติเชื่อมไปกลับไม่ได้ นึกว่ามี something in the box นะครับ มันเป็นประตูมิติ อื่นๆ วัฏจักรกระดาษลังใช่ไหมครับ เพราะว่าน้องเหมียวชอบกระดาษลังมากใช่ป่ะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ฝันของน้องเหมียวเลยเรียบง่ายมั้งครับ มีแค่ของเล่นที่น้องชอบ เออใช่พูดถึงมีแต่ของเล่นที่น้องชอบนะครับ บ้านกระดาษละโอ้ทางเชื่อมแล้วผมจะขึ้นกลับไปยังไงอะ ไม่ได้แล้วด้วยครับ โอเค กากบาททำไมอะข้างบน กากบาททำไม อ๋อกากบาทคือห้าม ถ้าตกไปคือเสร็จสินะ และอันนี้ไม่ใช่กากบาทครับ เป็นรูปขีดขีดตั้งสัญลักษณ์อะไรไม่รู้เหมือนกัน คงจะไปได้ละ ซ้ายดิ โอ้ ทางที่ถูกคืออันโน้นนะสิ แต่ขึ้นไปไม่ได้อะ น้องทำได้แค่กระโดดข้ามช่องเล็กๆนะครับ แค่แก๊ปไปเฉย ทางที่ถูกเหรอ ต้องเป็นทางไหนอะครับ มีสัญลักษณ์ใหม่โผล่มาด้วยครับ อืม โอ้ เป็นสีขาว เฮ้ ทางตัน แสดงว่าไม่ได้ครับ ผมไปอันแรกก่อนแล้วกัน ผมยังไม่แน่ใจแต่ว่าทางที่ผมลงมานะครับ มันเป็นสัญลักษณ์นี้นะ สัญลักษณ์สองขีดนะครับ แล้วก็ขีดตัด ผมจะไปที่อันนั้นก่อนแล้วกัน สองขีดและขีดตัด อ่า แสดงว่าผมต้องไปให้ถูกทาง ทางสามเหลี่ยมไม่ใช่ ทางกากบาทแบบแบบมีขีดเชื่อมก็ไม่ใช่ ทางที่ถูกต้องเป็น ต้องเป็นทาง ดับเบิลยู ทางนี้ครับ ทางนี้ไม่มีสัญลักษณ์ แล้วก็ไปทางนี้ มันเป็นเหมือนกับ portal นะครับ ถ้าคุณไปทางนั้นมันจะกลับไปที่ checkpoint ของทาง โอ้โอ เหยียบเลย โอเค งั้นก็ไม่ยากมากครับปริศนาพอเข้าใจได้ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เพื่อลงไปที่ทางเชื่อมตรงนั้น อ่า แล้วก็ไปสุดทาง เออ puzzle มันเข้าใจได้ไม่ยากนะครับนะ เราก็ลงเลย อ้าว จักรวาลกระดาษลังกู something อยู่ทางซ้าย ทางเหมือนต้องวิ่งไปทางใดทางหนึ่งเพื่อหนีสักอย่างอ่ะ เหมือนเป็น endless hallway อ่ะ ใช่ไหม ต้นไม้ปีนได้เหรอ โอ้ เอาไว้หลบ โอเคครับ เอาไว้หลบ มันไม่ได้สอนแต่พอเข้าใจได้ ต้นหลังสุดคือสี่ ต้นซ้ายสุดไม่ใช่ห้า ต้นที่สองก็ต้องนับเป็นหนึ่งอะสิใช่ไหม ไม่ใช่สิ เพราะว่าต้นซ้ายไม่ใช่ห้า ต้นหลังคือสี่ แป๊บนะครับทุกคน มันต้องมันต้องแทนค่าเหรอ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เหรอ ศูนย์มันไม่น่าจะนับปะวะ โอ้มีจักรวาลกระดาษลัง ต้องนับก่อนมีต้นไม้กี่ต้น หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ก็มีแค่สี่ต้นนี่ เฮ้ยตก เฮ้ย อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ แค่เดินเฉยๆเหรอหน้าหน้าตาน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้มึงดีไซน์ไม่ได้เร้าใจมาก อะไรอ่ะ ดักแด้เหรอ โอ้โห ดีไซน์มึงเร้าใจสุดๆ คือยังไงอ่ะ puzzle ต้นไม้ผมไม่ต้องเล่นแล้วใช่ไหม ต้องเล่นอีกเหรอ หรือเกิดผมเล่นพลาดมันจะโผล่มา ต้นไม้ เสียงซอกแซกอยู่ทางขวาฮะ นี่คือมันกำลังไกด์ป่ะ เสียงนี่ชัดเกินไปอ่ะ เหมือนลอยเข้าไปเลย ขอโทษทีฉันเป็นน้องแมวขี้สงสัย อุฮิ นึกว่าตายแล้ว <laughs> กดลงนึกว่าไม่ออก เอ๊ะ อุ๊ยเกมนี้มัน sound design มันน่ากลัวมากนะครับ เพราะเราไม่เห็นขอบที่เราไม่เห็นนะครับ แล้วสรุปให้กูนับต้นไม้ทำไมยังไม่เกี่ยวหรอ โอ้ เฮ้ยเกมมันมันเอาอยู่นะ พูดไป ไฟติดทีละช่วงใช่ไหม โอ้โห และแก๊ปตรงกลางละบอกเลย ถ้าอยู่มีตา พึบขึ้นมานะ เสียงจากขวาไปกลาง อ้อมไปซ้าย เว้ย อืม กลับหลังหันโดยทันที โอเค โอ้โห มือยาวมาก โอ้โห เอาไม่ไม่ไล่แล้วเหรอ เอาทางตัน อย่าเข้ามานะมึง รู้จักไหม พุซี่พันน่ะ หมัดลูกแมวเหมียวน่ะ ฟังดูน่าเกลียดนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้อยู่แหละ เชียไม่มีทางหนีด้วยกู กูวิ่งฝ่าไปเลยดีไหมเอ้ย แม่ง จังหวะนี้ไม่รู้จะหนียังไงอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ เสียงเหมือนโดนสิ่งที่ใหญ่กว่ากินเลย ตามที่เขาบอกใช่ไหมครับว่า มันจะมีปลาที่ใหญ่กว่าเสมอใช่ไหมแต่เมื่อกี้มันดูกรงเล็บเหมือนแมวเหมียวป่ะ อ๋ออ๋อผมเดินไม่ได้ครับ อุ้ยน่ารักจัง พี่ใหญ่เราเหรอ สวัสดี big bro อานิกิ เฮ้ย ดูทรงเหมือนจะเป็นลูกพี่เราว่ะ แล้วเราก็เล่นจบ demo ของ Inky's Sleep แล้ว เฮ้ย ดูดีนะ ดูดีแบบดูดีเลยอ่ะ โดยทีมแรลิกเกิดใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เก็บไว้กด cap ไว้นะครับ เป็นเกมที่ดีใช้ได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นแค่ demo ก็ตาม แต่ผมก็รู้สึกว่าทำออกมาโอเคเลยนะ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง การเดินทางของน้องอิงกี้ และก็น่าจะเป็นการเดินทางร่วมด้วยกับพี่แมวใหญ่ปะผมว่าน่าจะเป็นมิตรต่อเรานะครับ ก็ถึงช่วยจัดการนะครับ คู่เขาเรียกว่าศัตรูผู้ร้ายของเราไปนะครับ แต่ปัญหาคือ พี่เขาโผล่มาขนาดนั้นจะเก่งปะวะ ส่วนใหญ่เวลาแบบเออเพื่อนตัวเอกเวลาโผล่มาแรกๆอ่ะ เวลาดูอนิเมะตอนต่อไปมันจะอ่อนนะครับ โดน nerf นะ ไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็น่าสนใจนะครับ และนี่คือ Inky's Sleep นะครับ การหลับไหลของน้อง Inky นะครับ ก็ไว้เกมเต็มมามาดูกันอีกทีไม่ได้สัญญาว่าจะเล่นนะ แต่ถ้าเกิดมันคิวว่างๆแล้วมันน่าสนใจก็ไว้มาเจอกัน ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ ใครดูจบและชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าคือเพื่อนชอบแชร์เพื่อดูด้วยกด subscribe ลูกกระดิ่ง ถ้ายังไม่ได้กด ขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมและเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ดูกันมาจนจบณจุดนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้ะ